สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบกันอีกคือเก่าพี่น้อง หลังจากห่างหายไปหลายมื้อหลายเว็น เนื่องจาก สถานการณ์บ่ค่อยดีเนาะ มื้อนี้พาชมบรรยากาศเลาะในเมือง อำเภอเดชอุดม นี่คือที่ใจกลางอำเภอเดชอุดมพี่น้อง เดชอุดมเป็นอำเภอใหญ่อันดับสามของจังหวัดอุบลราชธานี รองจากอำเภอวารินชำราบ อันดับหนึ่งคืออำเภอเมืองอุบล อันดับสองคือวารินชำราบ อันดับสามคือเดชอุดมหม้องนี้ล่ะพี่น้อง ในทั้งเบิดยี่สิบห้าอำเภอ ของจังหวัดอุบลราชธานี กับบรรยากาศบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงนี้ฝนตกดีดีคุมื้อทุกมื้อเอาโลดพี่น้อง อันนี้คือใจกลางถนนประชาอำเภอเดชอุดม ถึงแต่ก่อนหลายปีก็เคยเสนอตั้งเป็นจังหวัดแต่บ่ผ่าน อำเภอเดชอุดมกันทรารักษ์ เสนอตั้งหลายอำเภอรวมกัน แต่ว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็น อีกหนึ่งจังหวัดของประเทศไทยก็ได้ จังหวัดเดชอุดมว่าซั่นเนาะ พอสถานที่ต่างๆพร้อมแล้ว บ่ว่าสิเป็นศาล จังหวัด ขนส่งจังหวัดมีเบิดแล้ว พร้อมแล้วที่พร้อมจะเป็นจังหวัด ในส่วนอำเภอรอบนอกมีอยู่เจ็ดอำเภอ ที่จะขึ้นต่ออำเภอจังหวัดเดชอุดม ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตข้างหน้าว่าซั่นดอกว่าเนาะ สิได้เอิ้นอำเภอเดชเป็นจังหวัดเด้ว่าติ ก็มีอำเภอเดชอุดม อำเภอบุญทะเรศ บุญทราริก อำเภอน้ำยืน น้ำขุ่น นาจารวย ทุ่งศรีอุดม อำเภอนาเยีย อันนี้ถึงจะดึงกันมาเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเดชอุดมถ้าจะเป็นไปได้ ในอนาคตข้างหน้าก็บ่ทันแน่นอนเนาะ อนาคตอนางอคือว่าน่ะพี่น้องป้องไป เว้าเผื่อไว้ ก็มันเจริญพอสมควรอยู่พี่น้อง ก็เจริญก็ระดับจังหวัดจังหวัดหนึ่งพู้นล่ะ สำหรับอำเภอเดชอุดม ร้านค้าร้านต่างๆมีเบิดครบพร้อม สถาน สถานที่ราชการต่างๆก็เป็นศูนย์รวมอยู่นี่ พร้อมแล้วว่าซั่นว่า ที่จะเป็นจังหวัดเดชอุดม อีกบ่เกินร้อยปี คาดว่า อันนี้พามาชมบรรยากาศในอำเภอเดช ก็เป็นจุดเจ็ดจุดใจกลางของหลายอำเภออยู่พี่น้อง เหมาะ แก่การตั้งเป็นจังหวัดได้ ว่าสิเป็นโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลใหญ่พอสมควรเป็นระดับโรงพยาบาลศูนย์ หลายๆอำเภอก็ มาใช้บริการ ในอำเภอเดชอุดม บุญทริกน้ำยืนน้ำขุ่นนาจะรวยทุ่งศรีอุดม ก็มาใช้บริการในอำเภอเดชบ่ว่าสิเป็นเขา ซื้อสิ่งซื้อของร้านค้าจับจ่ายใช้สอยตามห้างสรรพสินค้าต่างๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับทางโรงคุณหมอทางโรงพยาบาล ถ้าทางอำเภอรับบ่ไหวก็ส่งเข้าอำเภอเดชอุดม ก็ถือว่ารองๆจากโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดอุบลราชธานี ถ้าเดชอุดมรับบ่ไหวก็ส่งเข้าโรงพยาบาลศูนย์คือโรงพยาบาลใหญ่ ในตัวจังหวัดอุบลราชธานี แต่ส่วนมาก ถ้าบ่มักหนักเกินไปก็คงจะรักษาอยู่นี่ ส่ำผ่าตัดต่างๆรักษา ที่บ่เกินไปเนาะ เส้นทางนี้ก็ช่วงนี้กำลังเปิดเทอมใหม่ๆ เปิดเทอมมื้อแรก ประจำปีสองพันหกสิบห้า แถวๆนี้ก็มีแต่ขายลอตเตอรี่เดะมีแต่คนรวยๆแถวนี้พี่น้อง ซื้อผู้ละห้าหกล้านสิบสองล้าน สิบแปดล้านก็มีแถวนี้ ไผถูกเลขถูกลอตเตอรี่สองตัวสามตัวก็มาขึ้นแถวนี้ฝั่งซ้ายมือขวามือแม่นเบิดนี่ ขึ้นรางวัล ร้อยละสองบาท ซึ่งมื้อนี้ก็ บ่ทันเปิดปานใดเปิดเป็นบางร้าน เนื่องจากเพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้ สำหรับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ ถนนก็เจริญพอสมควรพอประมาณอยู่พี่น้องอันนี้ก็ออกนอกอำเภอแล้วตอนนี้ ออกจากนอกเขตเทศบาลแล้วมุ่งหน้าสู่เส้นอำเภอ ทุ่งศรีอุดม ถนนเดชอุดมนาฮ่อม ตรงไปฮอดอำเภอทุ่งศรีเข้าอำเภอกันทรลักษ์ก็ได้ ลัดใส่ถนนสองสี่ เลี้ยวซ้ายไปเข้าอำเภอน้ำยืนสี่สิบเจ็ดกิโลพี่น้อง อันนี้มาข้างข้างทางขายเนื้องัวแท้เนื้องัวแท้ แสดงว่ามีของปลอมบ่อย่ามาเขียนว่าเนื้องัวแท้เนาะ อันนี้บริเวณ สถานศึกษาโรงเรียนบ้านแขมเจริญ กำลังเพิ่งเปิดเทอมมื้อแรกคือกัน หน้าโรงเรียนชุมชน ลดความเร็วเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ก็เต้นจักหน่อยรถก็ได้ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระขรุขระ ให้ออกนอกเมือง ไกลเติบเลยพี่น้องถนน ก็บ่ค่อยดีปานใด ทุ่งไร่ทุ่งนาช่วงนี้ก็น้ำเต็มไร่นาหม้องแต่ละหม้องแต่ละวัน ฝนตกดี ทุกมื้อทุกวัน ชมบรรยากาศ กลางๆทาง กำลังหว่านข้าวกำลังปลูกข้าวหว่านกล้าดำนา โอ้ ตัวนี้ถนนนี้ก็ กำลังเทคอนกรีตใหม่ๆพี่น้องป้องไป ถนนลัดเลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ก็หม้องเลี้ยงฟาร์มงัวฟาร์มแพะฟาร์มกวางเขาเจ้า มุงหลังคาขาวขาว อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ต้นไม้ก็เป็นจูคาดิบตัด ปลูกและตัดขาย กำลังเทคอนกรีตใหม่ๆ ถนนเส้นลัด ลัดทุ่งลัดท่าไปเรื่อยๆพี่น้องป้องปายเอ๋ย หาชมบรรยากาศ ทุ่งนาทางอีสานบ้านเราพี่น้องทางพี้ละ อำเภอเดชน้ำยืนพี้ล่ะพี่น้อง ปีนี้ฝนดี แต่ละหม้องแต่ละบ่อน ได้ตกกล้าหว่านกล้าเบิดแล้วพี่น้อง เทิงปลูกมันก็มีข้างข้างทาง จากทุ่งนาเฮ็ดเป็นป่ามันพี่น้องป้องปาย เฮ็ดไร่ใส่มันเพิ่นว่าเฮ็ดไร่ใส่นาเพิ่นว่า ข้างข้างทางก็เป็นแต่ป่ายูคา ตัดได้เกิดดี อันนี้ข้างนี้ก็เป็นป่ามันสำปะหลัง ซึ่งแต่ก่อนน่ะเป็นป่าข้าวไร่นาทุ่งนาข้าวเดะนี่ ทุกมื้อนี้ปลูกมันล้วนล้วน คนก็มาอยู่ตามไร่ทุ่งไร่ทุ่งนา เฝ้าเป็ดเฝ้าไก่เฝ้างัวเฝ้าควายซั้นล่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดี บริษัทว่าบริอากาศบริสุทธิ์ผุดผ่องหายใจสะดวกโล่งดี อยู่ตามทุ่งทุ่งไร่ทุ่งนาหาอยู่หากินสบายไต่กบไต่เขียดหาปูหาปลาซั้นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศทางอำเภอเดชอุดมแต่ละเส้นทางเลาะๆบ้านนอกคอกนาก็คงจะจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ แล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปกด Subscribe กด ติดตามจากช่อง Sawai ฟรีสไตล์สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ